เออนี่มันเครื่องย่ออะไร เรามาย่อดีกว่า
อย่าทำอย่างนั้น Poli
ฮะ เฮ้ย ฉันใหญ่มาก
ฮะเฮ้ย สัตว์ประหลาด
เฮ้ย ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดฉัน Poli
เฮ้ยยังไงดีช่วยฉันด้วยมันระเบิดแล้ว
อ่าฮ่าฮ่าฉีดให้แล้ว เอ๊ะ เอ๊ะฉันกลับไปเหมือนเดิมแล้ว
เอ๊ะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว Poli จริงด้วยเลยดีมากแล้วก็ฟังอีกอย่างหนึ่งห้ามไปเล่นที่ย่อส่วนนะครับ
ฉันขอโทษที่มันเป็นความผิดของฉันนะครับ ใครชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ